แหมมาเจออีกแล้ว
โชคดีพิธีกร
เอ่อตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ
ตื่นเต้น
ก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาเดินริมโขงนะครับ
แสบตาด้วย
ตรงนี้เป็น Night Market นะครับ ถนนคนเดิน มีทุกวันนะครับ ริมโขงนะครับ ก็บรรยากาศถนนคนเดินมีของ handmade มากมายนะฮะ ขายอยู่สองข้าง บรรยากาศก็วันนี้ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ วันเสาร์เรื่อยๆ คนเดินเรื่อยๆ ตลาดไม่แน่นมาก ก็ส่วนมากจะเป็นของพื้นเมืองแบบพวกกระเป๋าสานเครื่องเงิน เสื้อ ผ้าพันคอ handmade เครื่องเงินต่างๆ คล้ายๆกันทุกร้านนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ริมโขงนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งไทย มีผ้านะฮะ ก็สามารถเดินได้ทุกวันนะครับที่นี่ ริมโขง Night Market ก็ถ้าเดินมาก็อยู่ตั้งแต่ช่วง เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ตรงสถานทูตฝรั่งเศสนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ เดินยาวมา ลุกขึ้นมาก็เป็นประมาณนี้ที่เห็นอยู่ มีประมาณนี้ครับ เงียบเหงาครับ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่วันนี้ ระยะทางประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ครับ Night Market แล้วก็จะมีของกินอีกฝั่งหนึ่งถนน เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังมองมองหาร้านนั่งกินเพลินๆนะครับ ริมโขงสำหรับค่ำคืนนี้
ลืมไปว่าไม่ใช่กรุงเทพ เอาไว้แน่นๆ